สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้ผมสั่ง ตัวพุกนะครับ หรือว่ากิฟ กิฟล็อกพลาสติกเนี่ยนะครับ มาเปลี่ยนนะ ก็คือของเก่ามัน มันกรอบไปหมดแล้วนะครับ ก็คือ รถอาจจะใช้งานไม่เยอะนะ แต่ว่า มันก็ตามกาลเวลานะครับ ก็ซื้อมาเปลี่ยนนะสิบกว่าตัวนะ อันนี้ไม่น่าแท้นะครับ น่าจะแบบ ของของเทียบของก๊อปนะครับ อ่าของแท้ตัวหนึ่งมันก็หลายตังค์นะ ก็น่าจะสามสิบสี่สิบได้มั้งหรือยี่สิบบาทไม่รู้อะ แต่เนี้ยมัน มันเท่าไหร่วะ มัน ตัวละห้าบาทมั้ง ถ้าผม จำไม่ผิดนะ แต่บางคนอาจจะซื้อได้ถูกกว่านี้นะ ถ้ามาจากจีนอะจีนโดยตรง นี่เขาก็น่าจะรับมาขายอีกทีนึงนะครับ อยากให้ดู หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ ดูเนื้อตรงนี้มันไม่เหมือน ไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่นะ แต่ว่า ใช้กับ Honda เหมือนจะไม่ได้นะครับ Honda มันจะตัวโตกว่านะ ผมมีของ Honda แล้วเอามาใส่มันใส่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามา เปลี่ยนกันนะ เดี๋ยวลองใส่ดูตัวนี้ ตรงนี้นะ มือเดียวมันก็จะจะยากหน่อยนะ เดี๋ยวใส่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่นะครับ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ คือมันจะใส่ยากนะครับ ถ้าเราไม่ไม่ใช้ตัวนี้นะ เมื่อกี้ผมดันอยู่ตั้งนาน นี่ แล้วก็ นะ เกี่ยวขึ้นแบบนี้ มันจะง่ายเห็นไหม นี่คือของเก่า เนี่ย เราก็แสะเข้าไป เห็นไหมแสะขึ้น ดึงขึ้นอย่างนี้ แล้วก็งัดเข้าไปใต้ล่าง เห็นไหม เนี่ยมันกรอบแล้ว เห็นไหม ก็วางลงไปแบบนี้ นะแล้วก็ สวมเข้าไปใช่ไหมกดลง นะ นี่แตกแล้ว ข้างใส่ยากหน่อยนะ นี่ นะก็ไล่เปลี่ยนนะครับ ประมาณ มันมีประมาณกี่ตัววะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด ประมาณแปดตัวนะครับ ที่เห็นเห็นนะ ก็ สั่งมาสิบสองตัวเผื่อๆไว้นะครับ ก็เดี๋ยว เปลี่ยนจนเสร็จนี่แหละนะครับ จะมีแถวเนี้ย มันต้องกรอบอยู่แล้วครับ มันมันอยู่ในห้องเครื่องนะ โดนความร้อน เนี่ยเราก็เปลี่ยนไปเลย นะงัดขึ้นอย่างนี้ นะ อ่างัดขึ้น ไม่มีก็เจ็บมือครับ งัด เข้าไป นี้ ถ้ากลัวไม่แน่นก็เอานี้กดลง แน่นแล้วค่อยกดลงนี้ โอเค ไป